งขึ้น
พี่ชื่ออะไรคะ มีพี่ๆบอกว่าเก๋ดูแพงขึ้น
ใช่
โอ้โห ขึ้นตามราคาทอง โดยขึ้นเลยขึ้นตามราคาทอง
แบบดูโตขึ้นดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบสมัยเป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้
อ๋อ โอ้พี่พูดว่าหนูโตขึ้นแล้วหนูก็เขินอยู่นะคะ หนูก็อยากโตขึ้น
อืม
โตขึ้นไหม
โตขึ้น
รู้สึกพี่รู้สึกโตขึ้นใช่ไหมขอบคุณมาก
อ่ารู้สึกโตขึ้น
หนูก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เราโตขึ้นแล้วพัฒนาขึ้นเหมือนเราได้เจออะไรแล้วก็เรียนรู้อะไร เพราะว่าใครๆก็อยากเติบโตขึ้นเนาะ แต่เราก็จริงเหรอคะ โตขึ้นดูแพงขึ้นด้วยเหรอ
ดูแพงขึ้นดูแพงขึ้นเออ
เนี่ยหนูก็ชอบ จริงๆหนูชอบมากเลยหนูก็เลยแบบว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเอ่อมาคอมเมนต์บอกว่าดูแพงขึ้นหนูก็แบบ
เออ
เฮ้ยหนูชอบมากอะชอบเวลาคนไทยอวยไทยกันเองอะไรเงี้ยเราแบบชอบมากๆค่ะ
จริงเหรอเราชอบให้คนมาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้เหรอ
เอาใครไม่ชอบหนูว่าชอบนะ
เออ
มันเหมือนสร้างอ่าโดปามีนอะอ่า
สร้างพลัง
สร้างพลังสารความสุขเงี้ยเราก็หลับฝันดีแล้วเราชอบ
เออแสดงว่าใครจะมาคอมเมนต์อวยเยอะ
อวยได้ค่ะอวยได้
อืมขอพลังบวกไว้ก่อน
ใช่ค่ะพลังบวก
แสดงว่าอดีตเราก็เจอแบบคอมเมนต์ไม่ดีมาเยอะ
อ๋ออดีตไม่สนใจแล้วเจอมาเยอะก็แบบเราผ่านมาแล้ว
อ่าทิ้งไป
เราก็แบบต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะนี่ถ้าถามว่ามีคิดเรื่องวางแผน
เออ
ตอนนี้หนูคิดว่าถ้าคิดอีกทีหนูขอคิดตอนประมาณสามสิบขึ้นไปก็ใกล้แล้วนะคะ
ปีหนึ่งไง
อีกปีหนึ่ง
เออ
เอออีกปีเดียวเองอ่ะ
จริงจริงๆอ่ะวางแผนแล้วก็คุยกับเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาก็มีพูดคุยกับเราอยู่เรื่องนี้แต่ก็ขอให้เป็นสามสิบขึ้น
หนูคิดว่าการที่เราลงเอาไว้ล็อกเอาไว้เลยอ่ะมันเหมือนการตัดสินใจเหมือนทำให้มันแคบหรืออะไรอย่างเงี้ยลงมา
ๆอืม
หนูบอกเลยนะว่าหนูคิดค่ะว่าเธอคือทุกคนหนูเชื่อว่าคิดหนูเชื่อว่าใครที่เจอคนที่เรียกว่าใช่หรือเปล่าคะ
อืม
คนที่ดี
ที่ที่รู้สึกว่าสบายใจ
อ่า อ่า
อ่าแล้วมันก็ healthy แล้วมันก็โอเคมันก็ดีกับชีวิต เราก็ต้องมองถึงแต่เรื่องดีๆ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องดี ถ้าเรามองว่าการค่ะ <laughs> การแต่งงานหรืออะไรดีหรือ เพราะว่าหนูเห็นพี่ที่เขามีชีวิตคู่แต่งงานหรืออะไรเงี้ยหนูว่าโอเคมันเหมือนมีพลัง มีมีแรง support หรืออะไรเงี้ย